คือถ้าพูดถึงปัญหานะ เราเราต้องสร้างความเข้าใจกับ กับประชาชนก่อนว่า คือเขามีมีหน้าที่เสียภาษี เราเองเราเป็นฝ่ายที่ได้นึกออกปะ นี่การคุยกันที่ที่จะสร้างความเข้าใจให้เขาเนี่ยก็คือว่าเฮ้ยทำไมเขาต้องเสียเท่านี้ นึกออกปะ มันเลยกลายเป็นว่าคนคนอยากเสียเนี่ยอยากเสียน้อย แต่เราเนี่ยเราไม่ได้อยากให้เขาเสียเยอะแต่เขาต้องควรจะต้องเสียเท่าที่เขาเป็น เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีระบบอะไรที่บอกเขาเลยว่า ทำไมเขาต้องเสียเท่านี้ มันก็จะเป็นการยากมันก็เลยกลายเป็นข้อถกเถียงแล้วก็เป็นข้อขัดแย้งระหว่าง เราในฐานะองค์กรท้องถิ่น แล้วเราเองมาจากการเลือกตั้งเออเราเถียงกับเขาเยอะๆมันก็ไม่เกิดผลดี สองก็คือเขาไม่เต็มใจจะเสีย เพราะเขาคิดว่าเราเก็บเขาแพง เป็นเงินที่สูงเกินไป ซึ่งถ้าถามว่าเอ้ยมูลค่าที่ดินเขาเนี่ย วันนี้ เขาก็ไม่รู้หรอกมูลค่าที่ดินเท่าไหร่เมื่อ มีการซื้อขายจริงเขาถึงรู้ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะเสียน้อยลงน้อยลงน้อยลงทุกปีทุกปี แต่เราก็ไม่ได้อยากจะเก็บเพิ่มสูงขึ้นเพียงแต่ว่า ข้อเท็จจริงมันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นการที่เอาระบบเข้ามาช่วยเนี่ย มันขยัดเอ่อขจัดข้อโต้แย้งออกไปมันก็เลยทำให้ ระหว่างผู้เสียภาษีกับผู้เก็บภาษีเนี่ย มันเข้าใจตรงกันประมาณอย่างนี้ บางครั้งเราไม่รู้เลยว่า ข้อมูลเมืองที่เรามีอยู่เนี่ย เราทำอะไรไปบ้าง นั่นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่า ไอ้สิ่งที่เราบริการเขา เอ่อไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างน้ำประปา ทุกอย่างเนี่ยที่ที่เราจัดหามาให้เขาเนี่ย มันเกิดประโยชน์มันเกิดประโยชน์กับเขาจริงหรือเปล่า สองก็คือว่ามันทั่วถึงหรือเปล่า พอเก็บข้อมูลเมืองมาเราก็จะรู้จุดที่เรา จุดที่เราบอดว่าเอ้ยทำไมจุดนี้เราไม่ได้ไม่เคยคิดเลยเพราะว่า ในช่วงสี่ปีบางทีเราไปทั้งพื้นที่เราไปได้ไม่หมด
ค่ะ
แต่พอพอทำข้อมูลเมืองเนี่ยอย่างเช่นจุดที่จะติดตั้งเครื่องดับเพลิง เฮ้ยทำไมจุดนี้มันบอดลงไปจุดนี้ไม่มี เราก็จะเข้าใจละเออโอเค จุดนี้เราต้องไปยังไง